มารินี่ผมโดนใบแดง ทุกคนทำไงดีว่าเกมเนี้ยเล่น 11 ต่อ 10 แถมผมยังเสียจุดโทษในจังหวะตามน้ำนี้อีก โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับผมหนมปังอีกเช่นเคยวันนี้ อีกแค่เกมเดียวผมก็จะขึ้น rank 2,000 แล้วนะตอนนี้กดมาเจอ rank 100,000 นะ ก็ตึงใช้ได้ดูทีมผมก็เหมือนเดิมเลยทีมเขาก็ meta ทั้งทีมนะ แต่อาจจะมีเปเล่แปลกๆไป AMF แล้วก็ off style คู่กับมัตเทอุสนะ เล่น AMF ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมนะ ผมก็ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าอีกนิดเดียวจะขึ้น 2,000 ละ ก็มาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่าเกมเนี้ยไป let's go เปิดเกมมาผมก็ได้เคลียร์ก่อน ทุกคนไม่รู้เป็นไรนะ เกมไหนที่ผมได้เปิดก่อนอะ ผมแบบมักจะชนะนะเกมนั้นอะเกมนี้จะชนะหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันนะแต่ส่วนไหนเกมไหนที่ โดนเขาเคลียร์ก่อนอะเกมนั้นผมจะเล่นไม่ค่อยออกเลยโดน 1-0 บ้าง 2-0 บ้าง หรือแบบอย่างมากที่สุดอะผมก็เสมอนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ทุกคนเคยเป็นปะมีความรู้สึกแบบนี้บ้างปะหน่อยลองเม้นกันดิลองแชร์กันว่าบุกฝั่งไหนตัวเองเป็นคนเขี่ยหรือว่าตัวเองเป็นคนโดนเขี่ยจะได้เปรียบได้ชนะประมาณเนี้ย ส่วนผมก็ชนะตลอดนะเวลาแบบได้เขี่ยอันนี้เป็นแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรดวงเหรอหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นพลังแฝงก็ได้นะพลังแฝงแบบเขี่ยก่อนแล่นก่อนอะไรเงี้ย <laughs> มาที่เปเล่ จ่ายคืนมาที่ เอ็ดการ์เปียโลให้มาที่มัตเท โดนมัตเทอีกฝั่งของเราดักไว้ได้ 1-2 มาที่ปาโมปานิโมโอ้โหโดนดักไว้ได้เอ็ดการ์ให้มาที่โซเลสโซเยตให้มาที่เปเล่โอ้โหบันนี่ยิงดักไว้ได้เปาโลให้มาที่เบอร์เกอร์ปานีโมให้มาที่เอโต 1-2 จังหวะเดียวโยนยาวๆมาให้เอตูเอตูหลุดเดียวหรือเปล่าเอตูหลุดเดียวจังหวะนี้ไม่มีเหลือครับ go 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 1-0 ราชาขนมปังออกนำไปก่อนผมบอกทุกคนแล้วว่าถ้าเกมไหนที่ผมเป็นฝ่ายเขี่ยมันจะเล่นได้ค่อนข้างดีนะเกมรุกอะแต่ว่าเกมรับก็อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าเกมรุกคือมีประสิทธิภาพโคตรๆอะมาที่จังหวะนี้เบอร์เกอร์ให้มาที่เอตู 1-2 กับลุมมินิเก้ลุมมินิเก้หมุนหมุนแล้วไปต่อยังได้อยู่คืนมาลุมโอ้โห ดูดิ โคตร top form เอาเรื่องตอนนี้ผมยกให้เป็นกองหน้าโนหนึ่งยืนคู่กันเลยนะซามูเอลเอตูแล้วก็ไอ้ลุมมินิเก้กุ๊กกูอะคือแบบมันล่ำลั่นแบบสนั่นจักรวาลนะแบบไม่มีใครเทียบแบบ balance ดีเร็วพิ้วลูกโด่งได้บ้าง จ่าย one two โคตรโหดชิ่ง 1-2 ก็คือจบสกอร์ได้เลยดูจังหวะนี้ดิโอ้โหเกือบทันนะ ผมลืมพูดไปก็ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะก็สำหรับการเดินทางสู่ 2,000 ขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็ลุยกันต่อแล้วลุยกันปุยนะอาจจะเป็น EP สุดท้ายแล้วสำหรับซีซั่นนี้ในการขึ้น rank 2,000 นะเพราะว่าเดี๋ยว จะ re-rank แล้วถ้าวันนี้ผมออกคลิปไปวันนี้น่าจะเป็นวัน วันพุธก็วันพฤหัสเราก็ re-rank ละก็มาดูกันว่าผมจะตัดคลิปทันหรือเปล่าจะพากย์เสียงทันหรือเปล่ามันเหลืออีก 2-3 คลิปนะแต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายละที่จะขึ้น 2,000 หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะโอ้โหจังหวะนี้เอโต้เข้าไปแล้วทันภาคยังไม่เสร็จเลยเป็นไงทุกคนผมบอกแล้วว่าโคตรลั่นอ่ะลูกโด่งก็ได้ลูกเรียบก็ดีอ่ะซามูเอลเอตูอ่ะ มันโหดเกินไปป่ะ เดี๋ยวรอลุงเอตู่มานะ2 boost อย่างเงี้ยทุกคนล่างบาซ่าอย่างเงี้ยห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวมันมาแน่2 skill 2 boost ล่างบาซ่า goal poacher อะรอได้เลยแล้วก็รอลุงลุมมินิโก้อะลุมมินิโก้แม่งมาแน่2 boost ล่างอินเตอร์แม่งก็ทีมชาตินะ โคตรสนั่นจักรวาล2 skill อะกองหน้าระดับ meta ระดับแบบโคตรมหากาฬโลดโคตรโคตรมหาแบบพูดอะไรอะ โคตรมหาจักรวาลอะรู้ป่ะ พูดไปเรื่อยเป็นอย่างนี้แหละทุกคน มาที่ลูกเปิดมุมท้ายเกมเอ็ดก้าว่ายังไงเรียกเพื่อนขยับมานิดนึงเพื่อหลอก ปานิโมของเราแต่ว่ายังไม่หลงนะเปิดเข้ามาเบลลิงแฮมยังเบียดไว้ได้คานาวาโร ให้มาที่มัตเทจังหวะเดียวมาที่เบอร์เกอร์คึงไว้ก่อนเบอร์เกอร์จ่ายยาวๆมาให้ตรงกลางมัตเท 1-2 กับปาตู ปาตินี่ให้มาที่ตรงกลางอุ้ยหวาดเสียวเหลือเกินนั่นไงเกือบไปคานาวาโรยังดักอยู่นะชมัยพรโอ้โห มีการหลอกวิ่งด้วยครับผมแล้วก็ให้เปิดยาวขึ้นมาโหดไปหรือเปล่ามือโกคนนี้ ใช่ปะ จบครึ่งแรกหนมปังนำไป3-0ครึ่งหลังค่อยว่ากันต่อลั่นกันปุยและลุยกันไป เอาละเกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นละ โดยผมมีสกอร์อยู่ในกระเป๋า3-0นะก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นหน่อยเพราะว่า คลายความกังวลไปเยอะแล้วก็เกมรุกเขาไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกังวลเยอะขนาดนั้นนะ ก็มาดินี่กับคานาวาโร่บอก หวานเจี๊ยบอะ มาที่อัลบ้า มาเทอัลบ้าขึ้นมาคานาวาโร่ให้มาที่ลิกกี้โอ้โหพลาดแล้วพลาดแล้วคานาวาโร่จังหวะนี้ชไมเคิลยังเซฟไปได้อีกจังหวะหนึ่งอุ้ย
Wow.
เบียดเสานิดเดียวเกือบไป โค้ชบอกอะไรเนี่ย ผมถามนิดนึงที่ว่าแบบทุกคนชอบให้ผมพากแบบยาวๆเลยเรียกชื่อนักเตะไปเรื่อยหรือว่าชอบที่ผมพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยคือปกติผมก็ไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยนะเว้ยแต่ว่ามันก็เนาะ เดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อไปหน่อยอ่ะเราก็มันมีเรื่องโม้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ไอ้เราก็มีเรื่องพูดเยอะด้วยดีแล้วเราก็เก่งเอ้ยไม่ใช่ไอ้เราก็พอเล่นได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบขึ้น top เซิร์ฟเอ้ยไม่ใช่เราก็พอจะเล่นได้ขึ้นไปอันดับ 1,000 อะไรเงี้ยมันก็พอเล่นได้บ้างไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะคุยเยอะไงเดี๋ยวทุกคนว่าถามว่าขี้โม้อีกแบบ แค่ขึ้นไป top เซิร์ฟแล้วมันเก่งอะไรขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ น้องลองขึ้นมาดูดิเฮ้ยรอเล่นรอเล่นหยอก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 มาที่ลูมิเก้หลอกหนึ่งจังหวะโอ้โหโดนเสียบนะเอ้าไม่ฟาวด้วยจังหวะนี้เปียโลให้มาที่เปเล่คืนมาที่ซัวเรสเอาคืนบ้างเอ้า จานทำไมตาผมเสียบ เอ้า โอ้โห ใบแดงเลยเหรอ เอาดีๆ ทำไมตาผมเสียบแล้วมันโดนใบแดงอ่ะ โอ้ โคตรสวย โดนใบแดงนาทีที่60แล้วทุกคนนะ ตานี้ แล้วเกมเลยอีกตั้ง30นาทีนะ ผมโคตรหวั่นเลยเดี๋ยวจังหวะเนี้ย มาที่ เอ้า โอ้โห จังหวะต่อเนื่องผมเสียจุดโทษ ทุกคน สวยละ แบบนี้ต้องแก้เกมกันหน่อยเว้ย หลัง5ดีไหมเพื่อนๆ จัดไป หลัง5ดีกว่าวะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ เดี๋ยวเสียนำ3-0แล้วโดนตีเสมอมาเผลอๆแบบลั่นยาวถึงแพ้อ่ะอันนี้ซวยนะ แก้เกมกันหน่อยละกัน อ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจัดตัวไหนลงบ้างแล้วก็ทุกคนดูเลยนะว่าผมจัดแผนไหนก็ 5-2-1-1 นะ เพราะว่าไอ้มารินี่ ไปทบผัด1ละ ก็มาดูกันว่าผมจะไหวไหมในครึ่งหลังอีก30นาทีเนี่ย ก็เดี๋ยวผมพยายามส่งตัวรับลงมานะ ก็ดูกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า เฮ้ย ถ้าผมส่งตัวรับมา3ตัว มันจะไม่มีตัวเชื่อมเกมนะ ก็เลยแบบ เอ้ย เดี๋ยวเอาพาตินี่ไว้ดีกว่า เผื่อได้เล่นนะ แล้วก็ คิดดูว่าจะเอาอะไรมาเล่นแบ็คขวาดี ตูรามแล้วกัน แล้วก็เอา เซนเตอร์มาเป็นโรดี้นะ ถึงจะ stat ไม่ครบก็เถอะ เฮ้ย หรือจะตัวไหนดีวะ โรดี้แล้วกัน เล่นได้อยู่หรือมั้ง เฮ้ย ไม่เห็นเป็นแคนบาว โอเค เอาล่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าผมจะโดนหรือเปล่าลูกนี้ เรียบร้อย 3-1 ทำไมการขึ้น 2,000 แต่ละเกมมันต้องลุ้นระทึกอะไรกันขนาดนี้วะ แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย เล่นกันแบบหลัง5อย่างเงี้ย แล้วกองหน้ามีอยู่คนเดียวอ่ะ ลุงๆคนเดียวอ่ะ ผมคิดว่าแพทเนี้ยกองหน้าคนเดียวมันแบบแบกไม่ไหวนะทุกคนนะ เพราะว่าแบบมันต้องมีตัวชิ่งอ่ะ ตัวคอยประคองอ่ะ เดี๋ยวนี้หลัง meta มันเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้แพ็คก็มีเนี่ยแพ็คกองหลังนะ พี่โคจัดเสิร์ฟมารัวๆ ทั้งแบบว่าเนต้าเบกูหมูนะ ไอเบกูมัว เบกูมัวแล้วก็เนตเล่อะไรเงี้ย แม่งตัวระดับ meta เลยไอตูรามอีกอ่ะ แต่ละตัวแม่งโคตรน่ากลัวโคตรสยองอ่ะ แต่ว่าแบบ พอเป็นกองหน้าคนเดียวมันก็เล่นยากไง มันก็ต้องมีตัวประคองนะ ผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้บุกเลยเกมนี้ เพราะว่ารอรับอย่างเดียวนะ มัตเท ให้มาที่ พาตินี่ ลุม มัตเทอีกรอบ ให้มาที่ตูราม ตูรามทำไง ตูรามปาดยาวๆมาให้ที่ มัตเท มัตเท 1-2 กับตูราม ตูราม โอ้โห เกือบไป เอ้ย ได้ฟาวล์ สวยสวยสวย ทวงทวงทวง เปิดเข้ามา จะไม่พรรับไว้ได้ 20 นาทีสุดท้ายทุกคน ผมกดรับ1คีย์กันละกัน มาที่โซเลส จังหวะนี้ มัตเทจับบอลได้ ให้มาที่ลุม ยังไม่ถึงนะ เนตเล่ตัดได้ เอ็ดการ์ วางยาวๆมาให้เชฟเชงโก เปเล่ โดนตัดไม่ได้ โดน ปานิโม ปานิโมว่าไง ปานิโมคึงไว้ก่อน จ่ายคืนมาลิกกี้ ลิกกี้ให้มาที่ลุม ลุมคืนมาที่มัตเท ค่อยๆจ่ายบอลนะ ให้มาที่ปานิโม ให้มาที่ลุม จังหวะเดียวลูก เฮ้ย ปาตินี่ ว่าไง คืนมาลุม ลุมหักหลบสวย โอ้โห ปีเตอร์ชมัยพร เอาเรื่อง เอาละชมัยพรโยนยาวขึ้นมา ให้มาที่ ฟานดิกกันไม่ได้อยู่ มาที่คานาวาโรให้มาที่อาตูเปียโรอาตูเปียโรเปเล่ให้มาที่เหยินเหยินน้อยว่าไงเชฟเชงโกหาจังหวะจ่ายขึ้นมา วานดิกยิงดักไว้ได้ให้มาที่ลิกกี้ลิกกี้ยังไงโอ้ยโดนตัดไว้ได้อย่างนี้เปเล่โอ้โหมีหลอกให้มาที่โซเลสจังหวะเดียวคานาวาโรเอ้ยเอ้ย สวยละ3-2นาทีสุดท้ายทุกคนผมจะรอดไหมเนี่ยเคลียร์ไปเลยละจ้า อาริกาโตสำหรับเกมนี้นะอาริกาโตมากน้องชายโดนใบแดงก็ไม่มีผลนะ โดนไป2ลูกว่ะโคตรหวั่นเลยเกมเนี้ยผมจะไหวไหมยังไม่รู้เนี่ยจบเกมแล้วก็เข้าไปเช็คกันหน่อยเจออันดับ 5,000 เลยนะทุกคนนะอันดับ 5,000 ของเซิร์ฟว่าแล้วแม่งเล่นตึงขนาดเนี้ยเอ้า ไม่ 2,000 ได้ไงอ่ะแถมมาด้วยนี่โดนใบแดงอีกโอ้โหผมจะขึ้น 2,000 ไหวไหมเนี่ย